เท่มาก
ใช่เต็มที่มากๆ เพราะว่าเป็นแบบว่าแฟนคอนครั้งแรกเดี่ยวในประเทศไทยของวินด้วยครับ ก็เลยตื่นเต้นมากๆครับ แล้วก็รอที่จะเจอแฟนๆทุกคนแล้ว
จะพาแฟนๆไปเจออะไรบ้าง
ตอน เออ
โอ้หลากหลาย
อ่า
ครบรสมาก คือต้องคือต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่แบบว่า run through เมื่อวานมีโอกาสได้ run through ครบเต็มโชว์เรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยแทบจะไม่มีข้อผิดพลาดเลย
โอ้โห
เพราะว่าเราวางแผนมาดีมากทีมงานทุกคนเต็มที่แล้วอะเป๊ะทุกระเบียบ
อ่า
โอ้
นิ้ว
อ่า
นี่
รวม
ก็เลยแบบพยายาม
นี่เล่าหรืออวด
เล่าหรืออวด
อะไรอวดอวดอวด
เออเพราะได้ได้ข่าวว่าคอนนี้มันมันเป็นความทุ่มทุนสร้างด้วยเออ
ใช่ครับผมแล้วก็ใส่จัดเต็มคือด้วยความที่เรามีโอกาสได้ขึ้นคอนค่อนข้างบ่อยแล้วอย่างเงี้ยทำให้เรารู้ว่าเออตรงนี้มันควรเป็นอย่างนี้นะ transition มันควรต่ออย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เสนอไอเดียอยู่ตลอดใช่
ไปทุกอย่างรวมทั้งการเต้นด้วย
อะไรนะครับ
<laughs> จำท่าได้
จะพยายามจะทำให้ดีที่สุด
ไม่ใช่
จำ
พยายาม
ไม่ใช่แต่
ไม่ไม่มีเอ็น
ครับ
เออไม่ได้
พี่เนเน่ครับก็เป็นเป็นพี่ที่เรียกว่าเริ่มเล่นการแสดงกับผมเรื่องคั่นกูตั้งแต่เรื่องแรกของผมเลยครับก็พอมีโอกาสปุ๊บแล้วเราก็มีเพลงด้วยกันด้วยเพลงวาเคก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าพี่เนเน่มาร่วมร้องด้วยกันเนี่ยน่าจะสนุกมากแน่นอน
วินดูมีความสุขนะ
กับ
ครับ
ทั้งที่ช่วงเออกับกับแฟนคอนครั้งเนี้ย
กับการกับการทำงานครับ
โอ้ดีใจมากๆเพราะมันเป็นครั้งแรกของเราด้วยแล้วก็เราเป็นคนที่วางคอนเซ็ปต์ตั้งแต่แรกแล้วก็ร่วมทำทุกอย่างมาทุกขั้นตอนตั้งแต่ step แรกจนถึงวันนี้ครับเราก็รู้สึกว่าเออเราดีใจมากๆแล้วก็ตื่นเต้นมากๆที่จะนำออกมาให้ทุกคนได้รับชมกัน
พอถึงวันนี้เออ
ทั้งที่ ทั้งที่เป็นช่วงเวลาที่มันหนักมากเลยนะ
ครับ
ไอแฟนคอนครั้งเนี้ยเพราะว่างานแต่ละงานมันเข้ามาก
ครับก็ ดีใจมากๆเพราะว่าเราตื่นเต้นด้วยที่ว่าเราจะได้เจอแฟนๆที่มาดูเราเดี่ยวๆครั้งแรกแบบเต็มๆทุกคน ก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกมีความสุขแล้วอะรู้สึกอยากจะนำความสุขที่ผมมีอยู่ตอนนี้มอบให้กับทุกคนแล้วครับผมก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆเลยครับตั้งแต่แฟนๆที่แบบว่าติดตามผมตั้งแต่วันแรกเลยจนถึงวันนี้หรือว่าใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามผมก็ตามครับก็อยากจะขอบคุณมากๆที่คอย support คอย support กันตลอดคอยช่วยเหลือกันตลอดในทุกเรื่องนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ครับจะได้เจอกันแล้วก็จะได้มอบความสุขให้กับทุกคนแล้วครับ
โอเคขอบคุณจาเวียนลูก
ได้เลยครับ
ครับ
เอาอินเตอร์ สุด
มันแน่นอน
มันแน่นอนอยู่แล้วมันเกิดแล้ว
อ่า อ่ะ
หนึ่งสอง
ถ่ายภาพติดไหม ติดเนาะ ไม่ยืนไม่ยืน
มันต้องเอาใหม่กัน
ได้ แป๊บนึงเดี๋ยวขอของพี่ แป๊บนึงนะคะ อันนี้เลยครับ วินขอกล้องนี้ครับ ได้ยัง ได้ตลอด เอเนจีเอเนจีนะ
เริ่มเก่งแล้ว
พร้อมไปเดทแล้วค่ะ
นี่
พร้อมไปเดท
นี่ นี่ไม่ออกไม่ออก ชุดนี้อ่ะชุดนี้มาสำหรับสัมภาษณ์
พี่หนุ่มนะพี่หนุ่มนะ พี่จนกว่ากูเลยพี่หนุ่ม กล้องล่างเลยค่ะ
เอาบูธใหม่บูธบูธบูธ
บูธแล้วไงต่อ
เอเนจี
โอเค
ไม่ออกไม่ออกไม่ออก เอา
เดี๋ยวของนักข่าวเราต้องไปเข้าด้านโน้นเลยที่ตั้งกล้องอยู่หน้า
นะครับ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ WIN HOLIDATE FANCON Presented by Lazada เธอทำให้คนที่หยุดความรักระหว่างฉัน เพราะเธอไม่รู้ว่าเธอรักเขามากกว่าไหม สองรักฉันรับไม่ไหว เธอมีหนึ่งใจไป สองรักทั้งเขาและฉัน ฝันไปหรือเธอ เธอบอกเหตุผลที่หยุดความรักเราไว้ฉัน ขอเสียงให้กับ มิกเมทัศน์หน่อยครับ ทักทายหน่อยไหม สวัสดีครับ ผมมิกเมทัศน์นะครับ มันคงไม่แฟร์เธอเรื่องของเขา จะทำให้เราไม่ได้ไปต่อ โปรดจงเชื่อฉันได้ไหม
ตัวฉันไม่ได้มองมาที่เธอ
เธอเป็นคนที่ยืนข้างๆเสมอ โปรดจงเชื่อฉันได้ไหม เธอบอกรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรักเธอเสียใจ
ไม่ต้อง search หา
ไม่เป็นไรนะถ้าเธอ busy บางทีฉันเองก็ busy แค่คิดถึงกันก็ได้
That's right, here we go on.
อย่ากังวลอย่าทิ้งเธอให้พักผ่อนรักต้องรักตัวเองก่อน Vacation. เย้
สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีผู้ชมทุกคนค่ะ สวัสดีพี่วินด้วยค่ะ
ขอเสียงให้พี่เนเน่หน่อยครับ โอ้ เธอไปส่งช่วยขับรถไปส่งจูงมือขึ้นไปส่งในห้องเราได้ไหมก็จะดูว่าเธอจะจำไม่ได้หรือเปล่า You you got you me and you today ถึงจะรู้ว่าได้ยังไงแต่ฉันก็ยังไม่อยากให้ใครมารักหรือยังถ้าไม่มีใครนั้นขอให้เป็นฉันได้ไหม อยากสบตาให้เธอหายไปได้ไหมไกลกันแต่นิดนึง อยากสบตาให้นานกว่านี้ไม่อยากให้เธอหายไปได้ไหมไกลกันแต่นิดนึง
ไปไหน สวัสดีค่ะ ขอเสียงให้พี่มิ้นหน่อยครับ โอ้ วันนี้คุณเซ็กซี่มากเลยนะฮะ
การที่อยู่ใกล้น้องวินมันเป็นแบบนี้เนาะ
<laughs>
อิจฉาไหมล่ะ
รู้สึกยังไงบ้างดีกว่าฮะวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง เห็นว่าเป็นคอนเสิร์ตแรกเลยของพี่มิกใช่ไหมฮะที่ได้ขึ้น
ใช่ค่ะ
รู้สึกไงบ้างฮะ
ต้องบอกว่ารู้สึกตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจที่น้องวินชวนพี่มา เพราะว่าคนอื่นชวนเนี่ย เงินก็ซื้อพี่ไม่ได้
โอ้ขอบคุณพี่มิกครับ
ไม่เราก็ชื่นชอบน้องวินอยู่แล้วด้วย แล้วก็
โอ้